เดินมาตรงนี้แล้วเหมือนจะพยายามช่วยทางด้านของราชาฝ่ายตรงข้ามแล้วดึงแส้เวียกันมาก่อนแล้วจะมีใครช่วยหรือเปล่าช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องรอ bubble ของเขาหมดกันก่อนครับ bubble หมดหรือยังแล้วเหมือนจะโดนตีไปแล้วด้วยวิ่งกันแบบนี้เหวี่ยงแส้เข้ามาแล้วโดนตบร่วงไปเลยครับผมเอาละครับผมคาวบอยทำได้อย่างสวยงามครับ รอ cooldown สักครู่ครับ เดี๋ยวจะต้องดึงแส้ดึงทางด้านของคนซับของฝ่ายตรงข้ามออกมาครับไม่งั้นอาจจะโดนสาบได้ดึงเข้ามาแล้วมีการจ่ายปืนแล้วยิงปืนไปโดนกำแพงเลยครับโอ้โห เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เรายังอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองฮะสำหรับวันนี้เราจะมาทำการรีวิว skin ใหม่ล่าสุดของตัวคาวบอยที่มีชื่อ skin ว่ามิสเตอร์เทียนไขชื่อนี้ผมตั้งขึ้นมาให้เขาเองนั่นเองฮะ skin นี้เปิดให้สุ่มแล้วในลูกแก้วกาชาลูกล่าสุดฮะก่อนอื่นเรามาดูกันที่รูปร่างหน้าตาของเขากันก่อนโดยชุดของเขาโดยส่วนใหญ่จะเป็นชุดหนังสีน้ำตาลนะครับผมก็จะมีการสวมใส่เป็นเครื่องแบบผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเป็นเครื่องแบบอะไรแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือชุดของเขาจะมีทางด้านของเทียนเนี่ยปักอยู่เต็มตัวของเขาไปหมดเลยฮะแล้วก็ทางด้านของอุปกรณ์ของเขาที่เป็นแส้ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปด้วยเดี๋ยวนี้เราจะเล่นทางด้านของ skin นี้ทุกคนได้ดูฮะซึ่งโหมดที่เราจะเล่นนั้นจะเป็นโหมดทารอตนะครับผมบอกเลยว่าตัวคาวบอยนี่เป็นอีกหนึ่งตัวป่วนหนึ่งตัวช่วยเพื่อนที่ดีมากๆเดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับผม และตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยฮะนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของเจ้าคาวบอยมิสเตอร์เทียนไขนั่นเองฮะ เริ่มต้นมาเดี๋ยวเราหาเงินส่งให้กับอัศวินของเรากันก่อนครับเขาจะได้หาทางด้านของคิงฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ตรงนี้กดเครื่องกันไปฮะสำหรับทีมของเราฮะมีทางด้านของ Perfumer ฮะกาทวินิซิตคาร์บอยแล้วก็ Enchanted นั่นเอง แล้วตรงนี้จะส่งเงินให้กับทางด้านของ hunter กันก่อนฮะ ส่งกันไปเรียบร้อยฮะกดเครื่องกันต่อครับ มาดูว่าฝ่ายตรงข้ามจะมาหรือเปล่าฮะโดยฝ่ายตรงข้ามนั้นจะเล่นเป็นทางด้านของการาเทียฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ฮอตฮิตมากๆในโหมดทารอตนั่นเองครับแล้วตรงนี้เสียงหัวใจมันเต้นกันอยู่ครับ ตัว Perfumer พยายามที่จะวิ่งฉีกกันแล้วด้วยครับ การาเทียไล่ตามทางด้านของ Perfumer กันก่อนครับส่วนตัวของเราเดี๋ยวจะซื้อทางด้านของนกแล้วก็จะส่งเงินให้กับทางด้านของคิงครับ เพื่อที่จะให้เขาซื้อทางด้านของน้ำหอมได้นั่นเองครับตรงนี้วิ่งวนกันมาพยายามที่จะบล็อกหลักกันก่อนยืนรอตรงนี้ย้อนสอนกลับมาได้หรือเปล่าแล้วจะไม่ตีครับ เหวี่ยงแซ่รอกันเลยครับผมแล้วเหวี่ยงขึ้นมาจังหวะนี้ฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะกันก็คือว่าการอุ้มเพื่อนร่วมทีมมาอยู่บนบ่าฮะโดยเฉพาะถ้าเกิดทางด้านของราชาของเราฮะ เป็นทางด้านของตัวผู้หญิงเนี่ยจะทำให้ตัวของเราเนี่ยรับ damage แทนเพื่อนร่วมทีมได้ครับ หน้าที่หลักของเราอย่างเดียวนั่นคือการปกป้องทางด้านของราชาครับ กาลาเทียจะรอ cooldown รูปปั้นรั้วหุ่นหรือเปล่าครับวางหุ่นมาจังหวะนี้ยังไม่โดนครับเดินวนกันก่อน แล้วใกล้ๆตรงนี้จะมีทางด้านของแผงไม้กันอยู่ฮะแล้วก็จะมีหน้าต่างด้วยฮะแผงไม้นี้มีการพับไปแล้วฮะต้องเดินอ้อมกันหน่อยครับ เอาละกาลาเทียพยายามที่จะวิ่งตามกันมาฮะส่วนฝ่ายตรงข้ามฮะมีการโดนตีร่วมไปแล้วครับเป็นช็อตแรก วิ่งกันแบบยาวๆฮะอันนี้คือถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมไม่กดลงหรือเราไม่กดปล่อยเพื่อนเนี่ย ก็จะอยู่บนบ่าของเรายาวๆครับ การาเทียมีทางด้านของการกั้นหน้าต่างกันด้วยครับ เดินออกกันไปฮะทำทุกอย่างครับเพื่อมังกรราชาครับผมถึงแม้ว่าเราจะร่วงลงไปก็ไม่เป็นไรครับ เอาละฮะแล้วก็ว่างเล่นก็อย่าลืมดูทางด้านของ skin กันด้วยฮะใครสนใจก็สุ่มกันได้แล้วฮะ ในกาชาลูกที่สองของซีซั่นนี้นั่นเองครับ มองหาดวงไฟแล้วก็โดดข้ามทางด้านของหน้าต่างมาก่อนแล้วโดนกระแทกร่วงไปหนึ่งครับ แล้วตรงนี้ cooldown ของโซ่แส้กุญแจมือยังได้อยู่แล้วเหวี่ยงแส้ดึงเพื่อนขึ้นไปอีกหนึ่งรอบครับ มีรูปปั้นอยู่ไกลๆแล้วมีการดันจังหวะนี้แล้วโดนตบลูกไปก่อนนะครับสำหรับคาร์บอย เอาละเพอร์ฟูเมอร์หรือว่าราชาฝั่งของเราต้องเอาตัวรอดกันก่อนครับ ซื้อทางด้านของนกมาก่อนฮะแล้วตรงนี้เหมือนเพื่อนร่วมทีมจะทำการรักษาตัวของเราด้วยครับ แล้วก็เพอร์ฟูเมอร์ฮะอย่างที่บอกฮะต้องดูแลตัวเองไปก่อนครับ ตรงนี้รักษากันไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ไปฮะหน้าที่ของเรามีอย่างเดียวฮะนั่นคือการปกป้องราชาครับ เจอออร่าของเพื่อนร่วมทีมอยู่ด้านบนแล้วจะโดดลงมาหรือเปล่าครับ ยังไม่เห็นแล้วเหมือนจะโดดลงมาแล้วด้วยฮะแล้วเหวี่ยงแส้ไปจังหวะนี้ไม่โดนครับ เอาฮะต้องวิ่งอ้อมมาคอยบล็อกมากันไว้ให้กับเพื่อนร่วมทีมกันก่อนครับ มีการฉีดยูโฟเรียเพิ่มเติมกันไปฮะส่วนการาเทียตีทางด้านของเอชเตนร่วมไปแล้วครับ คาบอยพยายามจะวิ่งขึ้นไปจะทันหรือเปล่าครับแล้วลงมาแล้วด้วยองค์ราชาของเราแล้วดึงเข้ามาจังหวะนี้ครับมีหน้าต่างกันอยู่โดดลงกันมาครับ ฝ่ายตรงข้ามร่วมเป็นรอบที่สองครับส่วนราชาของเรานี่ยังชิวๆกันอยู่ครับ เอาหาไล่ตามกันมาอยู่ไกลๆครับ ทางด้านของการาเทียมีการวางรูปปั้นกันไปแต่ยังไม่โดน เจ้าขาบอยหนุ่มและตรงนี้มีแผงไม้อยู่หนึ่งแผงฮะเดินอ้อมกันก่อนครับ ไหลมาติดๆฮะจะพับไม้หรือเปล่าครับเดินอ้อมมาด้านซ้ายตรงนี้แล้วยังไม่พับไม้ครับ วิ่งกันแบบยาวไปมีแผงไม้อยู่หนึ่งแผงครับ พับไม้ยื้อเวลากันก่อนครับบริเวณด้านในจะมีทางด้านของเป็นบ้านเล็กเราไล่มาจังหวะนี้จะโดนตีหรือเปล่ากระโดดข้ามหน้าต่างแล้ววิ่งกันแบบยาวๆครับ เอาละฮะบอกเลยว่าชิวจริงๆครับสำหรับทีม mobydick ครับ แล้วทีมฝ่ายตรงข้ามรวบเป็นรอบที่สามแล้วครับ ถ้าโดนจับนั่งรอบนี้บอกเลยว่าตุยแน่นอนครับยังเดินวนกันอยู่ครับ แล้วเสียงหัวใจมันหายกันไปครับ แล้วโดนจับนั่งเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยฮะตรงนี้โอ้โหอ๋อเป็นเฟสที่สองแล้วครับ ผมนึกว่าตุยไปแล้วครับ เอาละฮะเสียงหัวใจยังคงเต้นอยู่ใกล้ๆครับ ต้องหนีกันต่อครับเกมยังไม่จบแล้วโดดมาจังหวะนี้ฮะไม่โดนรูปปั้นกาลาเทียไล่ตามกันมาฮะบอกเลยว่าไม่มีหน้าต่างที่บอกเลยว่าไล่กันแบบยาวๆ แล้วเพื่อนร่วมทีมของฝ่ายตรงข้ามมีการช่วยกันเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยครับเอาละฮะตรงนี้วิ่งวนกันไปครับ เอชาเต้ทีมของเราก็เล่นค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันครับ เมื่อสักครู่เห็นออร่าของการาเทียกันอยู่แล้วเดินไล่ตามมาจังหวะนี้ฮะพยายามที่จะวางรูปปั้นแล้วจะโดนหรือเปล่าตรงนี้ฉีกออกมาจะกระโดดข้ามทางด้านของหน้าต่างมาก่อน แล้วยังหนีออกมาได้อยู่ครับ สำหรับทีมฝ่ายตรงข้ามฮะบอกเลยว่าโดนจับได้เก้าอี้รอบนี้บอกเลยว่าตุยแน่นอนครับ เอาละฮะมีการปักหมุดเพิ่มเติมฮะเดี๋ยวเราหลบไปก่อนฮะ บริเวณบ้านเล็กนั่นคือเป้าหมายของเราฮะสำหรับกาลาเทียก็มี skin ใหม่มาด้วยฮะแล้วก็เราทำการรีวิวไปแล้วด้วยครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปของกาลาเทีย skin ใหม่เนี่ยก็ย้อนไปดูได้เลยฮะ ตรงนี้ค่อนข้างชิลครับเอาละฮะ กาลาเทียหายไปฮะเกมนี้ชิลจริงๆครับ แล้ววิ่งกันแบบยาวๆตรงนี้ครับ เราสามารถซื้อปืนได้ฮะซื้อปืนสลับมาก่อนครับ แล้วกาลาเทียไล่ตามทางด้านของเพอร์ฟูเมอร์กันมาครับผมแล้วโซ่แทรกกุญแจมือดึงมาจังหวะนี้ไม่โดนครับกาลาเทียเดินมาแล้วจ่ายปืนไปก่อนครับวิ่งกันต่อแล้วบอกเลยว่ามีตัวทองแล้วไล่ตามมาตีจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยไปเลยฮะโอ้โหแล้วไม่ไล่ราชาแล้วครับเหมือนจะโกรธอะไรเราหรือเปล่าครับ โอ้โหแล้วเกมนี้จบเร็วจริงๆฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักหนึ่งเกมดีกว่าฮะความมันยังไม่สิ้นสุดลงครับ เอาละฮะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันที่เกมที่สองเป็นที่เรียบร้อยครับ เราอยู่กันในด่านโรงพยาบาลฮะจุดเดิมๆของเราฮะเหมือนเดิมฮะทำการกดเครื่องกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราจะส่งเงินให้กับทางด้านของอัศวินครับแล้วตรงนี้เสียงหัวใจมันดังเร็วเหลือเกินครับ ทีมฝ่ายตรงข้ามเป็นทางด้านของกาทเวตี้ซีครับ ไล่มาตรงนี้พยายามที่จะวางบอมแล้วจังหวะนี้จะโดนตีหรือเปล่าแล้วตีมายังไม่โดนครับเดินวนหลบกันไปแล้วโดนหัวไปหนึ่งครับ เอาละฮะวิ่งกันแบบยาวๆครับคาร์บอย แล้วกาทเวตี้ซิกไล่มาจังหวะนี้ครับเหมือนจะเอาทางด้านของคาร์บอยหรือเปล่าครับไปแผงไม้อยู่ใกล้ๆฮะวิ่งวนวิ่งอ้อมกันไปแล้ววางระเบิดไปหนึ่งครับ เอาละฮะยังหลบมาได้อยู่ครับตรงนี้มีแผงไม้อีกสองแผงแล้วจะโดนระเบิดโดนบอมหรือเปล่าจังหวะนี้ยังหลบได้อยู่ มีแผงไม้วนไปตรงนี้ตีมายังไม่โดนครับสำหรับการทวิตี้เซ็ก จะวาง time bomb หรือเปล่าวาง time bomb ไปหนึ่งวิ่งกันแบบยาวๆแล้วโดนไปอีกหนึ่งเสี้ยว ไล่กันมาตรงนี้มีแผงไม้แล้ววนขวามาแล้วตีแล้วมาแล้วเรียบร้อยร่วงไปก่อนครับโอ้โหแล้วไล่จนสุดจริงๆฮะสำหรับการทวิตี้เซ็ก ตรงนี้ยังเดินวนเวียนกันอยู่ทำการรีโคกันไปฮะเห็นออร่าของเพื่อนร่วมทีมอยู่ไกลๆครับสำหรับพี่เด็ก แล้วซื้อทางด้านของนกนางแอ่นมาก่อนครับเดี๋ยวจะส่งให้กับเพื่อนร่วมทีมฮะสำหรับเงินที่เรามีอยู่ครับ สำหรับคาร์บอยฮะสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือการดึงเพื่อนมาอยู่ในมือครับหากทางด้านของราชาของเราเป็นผู้หญิงครับหรือว่าจะเล่นอีกแบบหนึ่งก็ได้ฮะ นั่นคือการไปดึงคิงฝ่ายตรงข้ามฮะให้ทางด้านของ hunter เราได้ตีได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เอาละเวียงแทรกกันไปก่อนฮะตรงนี้ เหมือนจะเจอคิงฝ่ายตรงข้ามวิ่งอยู่ตรงนี้ยังไงแล้วดึงได้หรือเปล่าแล้วดึงขึ้นมาจังหวะนี้แล้วเดินริปเปอร์เข้ามาแล้วตีไปที่เรียบร้อยครับเอาละฮะช่วยให้เพื่อนร่วมทีมของเราตีได้อีกหนึ่งแผลครับ แล้วเรามาทำหน้าที่ของเรากันต่อครับนั่นคือการปกป้ององค์ราชาแล้วไล่มาจังหวะนี้โซ่แทรกกุญแจมือดึงเข้ามาแล้วได้มาแล้วโดนตีร่วงไปอีกหนึ่งครับ นี่แหละครับผมนี่คือการเสียสละของเจ้าคาวบอยครับ เอาละฮะตัวทางด้านของเพอร์ฟูเมอร์ฮะต้องหนีต้องวิ่งกันก่อนครับแล้วโดนระเบิดไปหนึ่งครับ เสียงใกล้ๆขวามือมีการจ่ายปืนกันเกิดขึ้นด้วยครับ กด recover กันไปฮะร่วงไปรอบที่สองแต่ถ้าเกิดมี perk ลุกเองนี่บอกเลยว่าลุกได้เรื่อยๆครับ ลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยฮะโซ่แส้กุญแจมือยังคงมีกันอยู่ครับ เดินมาตรงนี้แล้วเหมือนจะพยายามช่วยทางด้านของราชาฝ่ายตรงข้ามแล้วดึงแส้เวียกันมาก่อนแล้วจะมีใครช่วยหรือเปล่าช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องรอ bubble ของเขาหมดกันก่อนครับ bubble หมดหรือยังแล้วเหมือนจะโดนตีไปแล้วด้วยวิ่งกันแบบนี้เหวี่ยงแส้เข้ามาแล้วโดนตบร่วงไปเลยครับผมเอาละครับผมคาวบอยทำได้อย่างสวยงามครับ รอ cooldown สักครู่ครับ เดี๋ยวจะต้องดึงแส้ดึงทางด้านของคนซับของฝ่ายตรงข้ามออกมาครับไม่งั้นอาจจะโดนสาบได้ดึงเข้ามาแล้วมีการจ่ายปืนแล้วยิงปืนไปโดนกำแพงเลยครับโอ้โห ต้องบอกเลยว่าช็อตนี้ค่อนข้างจะสวยงามมากๆครับแล้วมาไล่อีกแล้วฮะกา twenty six ตีคาวบอยร่วงไปก่อนครับ แล้วยังไงฮะเดอะริปเปอร์ดึงทางด้านของคาวบอยขึ้นมาฮะ วิ่งได้อีกหนึ่งรอบแล้วโซ่แส้กุญแจมือตอนนี้มันไม่มีแล้วครับ ดึงแส้มาหมดแล้วด้วยครับตอนนี้คือต้องใช้ทางด้านของตัวหรือว่า body block อย่างเดียวให้กับทางด้านขององค์ราชาของเรา เอาละฮะหน้าที่ของเรายังไม่จบครับ มาป้องกันราชากันต่อครับเงินก็ไม่ค่อยจะมีครับเหลือเพียงแค่พันเดียวเท่านั้นครับ เอาละครับผมตรงนี้พยายามที่จะบล็อกหลังครับเพื่อนของเราปิงหรือเปล่าฮะบล็อกประตูแล้วประตูมันกว้างเกินไปครับบล็อกไม่อยู่ครับ Perfumer ครับมีการฉีดน้ำหอมแล้วโดนระเบิดไปอีกหนึ่งครับสำหรับ mobydick มิสเตอร์เทียนไขครับพยายามที่จะบล็อกหลังให้เพื่อนร่วมทีม หาทางด้านของนกนางแอ่นแล้วซื้อมาก่อนครับเดี๋ยวจะส่งให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ วิ่งกันไปแบบยาวๆฮะแล้วทีมฝ่ายตรงข้ามร่วงอีกแล้วครับนางรอบนี้บอกเลยว่าจะตุยแน่นอนครับผมส่งเงินให้กับองค์ราชาไปให้หมดเลยครับ ได้หรือเปล่าฮะแล้วทีมฝ่ายตรงข้ามยังช่วยกันได้อยู่ครับ เสียงหัวใจยังคงดังอยู่ใกล้ๆครับโอ้โหบอกเลยว่า skin นี้สวยจริงๆครับ ใครที่อยากได้หรือว่าเป็น main คาวบอยนี่ไม่ควรพลาดจริงๆครับ เอาละเสียงหัวใจยังคงดังอยู่ใกล้ๆครับ มาหรือเปล่าฮะโอ้โหแล้วข้างล่างฮะ เดือดเหลือเกินครับผมมีการตีรวบไปอีกแล้วครับ แล้วมาแล้วด้วยฮะกา twenty six ไม่สนใจทางด้านของคาร์บอย วิ่งไล่ตามกับองค์ราชาของเราแล้วเรียบร้อยฮะ เก็บไปได้อย่างสวยงามครับผมก็ถือว่าเป็นการรีวิว skin ของตัวคาร์บอยฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ skin นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยฮะสำหรับวันนี้ก็จะลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ด้วยวันนี้ผมน่าจะลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ